โอ้ยการตรวจสอบแชทจะช่วยให้ทุกคน ทำให้คุณ เฮ็ดจั่งใดน้อนี่เนาะ <laughs> คือจั่งบ่รู้จักแก่คำสิเฮ็ดน้อ แต่ละมื้อแต่ละวันขึ้นมาบ่คือกันสวัสดีจ้า มื้อนี้อยู่บ้านเจ้าของ มื้อวานนี้ไปเปิดไว้บ้านงาน อันนี้เป็นช่องสำรองของยายจุ้ย แม่จุ้ยฟรีสไตล์ เปิดอยู่บ้านมื้อนี้กำลังซ่อมเรือน ก็สิเปิดไว้ ยายจุ้ยก็บ่ค่อยสำบายช่วงนี้บ่ได้ บ่ได้สำบายมาหลายเดือนแล้วเดะ สี่เดือนห้าเดือนแล้วเดะ ก็สิเว้าปัญหาเรื่องราวของเจ้าของนี่ล่ะคือสิบ่ผิดดอกเพราะว่ามันเว้าพื้นเจ้าของ เว้าพื้นเจ้าของ นะสัญญาณแห่งความเฒ่าก็อย่าหัวมันต้องเราต้องยอมรับก็สิได้เงินผู้เฒ่าแล้วเดือนกุมภาก็สิได้ ตั้งแต่เปิดช่องนี้มาประมาณสี่เดือน ออกมา เราก็ออกมาตั้งใจเว้าเที่ยนี้ <laughs> ก็สิเปิดไว้คือเก่าล่ะพี่น้องนั่งหลายมันเจ็บแอวมัน มันเป็นโรคกระดูกแม่ยายแหมก็เลยว่า ตามกระแสตามเพื่อนเนาะเพื่อนเพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ดไปซั้นล่ะ เฮ็ดไป หาเที่ยช่องหนึ่งมันปังช่องหนึ่งมันบ่ปังว่าซั้นว่าก็เฮ็ดไป นี่ล่ะเรือนก็เป็นเรือนจั่งซี้ล่ะเรือนร้างร้างเรือนโบราณล่ะยายจุ้ยเป็นคนมักเหลียวเบิ่งหนทางเห็นคนผ่านไปผ่านมา บัดนี้ก็เลยมีโอกาสไปเยี่ยมบ้านเพื่อน เพื่อนก็ว่าสมัยนี้เราสิมาเฮ็ดเรือนโบราณบ่ได้ดอก มันมีมันบ่คือเก่า จิตใจคนทุกมื้อนี้เราต้องเฮ็ดเรือนให้มันมิดชิดว่าซั้น ก็เลยสิเฮ็ดมิดชิดมีประตูบัดทีนี้ อ้าปากโซโวคือเก่าล่ะยายจุ้ยก็ได้ สวัสดีค่ะ บ้านยายจุ้ยเป็นคนโบราณก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
อะไรลูกไม่เข้ามาเข้ามาทำไม
มาดู
มาดูมาตรวจงานเหรอ ฮะ
ดู
หาหม้องไหนมานอนโลด
หรือตกใจหมดเลย
อะไร ตกใจอะไร
ตกใจไอ้หุ่นหุ่นนั้นนั่นเนี่ยหุ่นมะพร้าวอ่ะ ที่ทำมาจากมะพร้าว อ่าหุ่นแมลงนั่นเนี่ยหนูตกใจหมดเลย แม่นี้เครื่องอะไรอ่ะ
โอ้ย
อืม
เครื่องพ่นสีเหรอ
แม่ก็ไม่รู้
หรือว่าเครื่องพ่นสี เพราะว่ามีวาล์วคล้ายๆคล้ายเครื่องพ่นสี
นี่ก็เลยไป
โอ้เครื่องพ่น พ่นสีจริงๆด้วย เครื่องพ่นสี
ได้ไหมได้ไหม
มันบ่เอาใส่ถังมันหมดมือมันก็สิเปลืองน้ำแต่ว่าเปลืองน้ำมันหนาว
อ้อน เครื่องไปทางใดอีกเครื่องอัน มีสองเครื่องว่ามันไปทางไหนเครื่องสอง บ่ได้ชาร์จเครื่องนั้นไว้หา
บ่เพิ่นไปกรุงเทพ
ตาแดงมันไปเฮ็ดตัวแล้วคือบ่โทรไปหามัน
หือ
ตาแดงมันไปเฮ็ดตัวแล้วคือบ่โทรหามัน มองมองไปหลายก็มองตัว มันก็ไปมันตัวมัน
ของเพิ่นตึก
เออ
เพิ่นว่าตึกป่า ไอ้ ตึกป่าไปเฮ็ดแปะซาเปิดอันเราสองแปดห้ายายจุ้ยกินก็น่าว่าซั่น
เราอันที่เฮาซื้ออันขวดแปดขวดละแปดร้อยหกร้อยมันมันซื้อว่าจังไดมันมันเคยกินบ่มันบ่มีกินนะ
อันไหน
เราที่เฮากินอยู่อันเรื่องนั้น
โอ้ยอันมันอัน อันลี่
มันมันมันคือบ่มีกิน
มันมันนุ่มเนาะมันสำหรับผู้หญิง ลี่
มันแห้งกว่ามันบ่นั่น
เออ ถ้าไม่เป็นเราผู้หญิงมันนุ่ม
ว่ามันดีซะเด้
มันนุ่มมันนุ่มมันสำหรับผู้หญิง มันมันบ่ได้เมาแห้งนะมันกินแบบพ่อนี่นี่ มันเป็นมันลี่มันเป็นเราผู้หญิงมันนุ่ม
แต่ว่าซุมนี้อั่นมันกินออกกินที่นั่น
ออกกินนั่นแหละคิ้วหั่นเราคันผสมบ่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 ได้รักมัน คันคนผสมบ่เป็น มันต้องใส่เป๊ปซี่นำจักหน่อย